สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูกนะคะ วันนี้นะคะ ยายก็อยากมาให้ทุกคนดูไม้ด่าง เงินไหลมาด่างขาวหรือ Syngonium นะคะ ไม้ที่ยายได้มาด้วยราคาก็ไม่ไม่ต่ำเลยนะคะ เป็นราคาที่สูงมากๆ แต่ยายเขาคนขายเขาแนะนำว่าให้ยายขายต้นเล็กๆนี้ ตัดข้อแล้วก็ชำแล้วก็นำต้นเล็กๆนี้ขายเพื่อเอาทุนคืน แต่ยายก็ยังอยากศึกษาและอยากรู้จักเขาให้มากขึ้นนะคะ จากที่ยายปักชำโดยการตัดข้อของเขามาตัดชำในวัสดุ ซึ่งวัสดุยายก็อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ มีปุ๋ยละลายช้า มีขุยมะพร้าว แล้วก็รู้สึกว่าจะมี นี่ค่ะ สแปกนัมมอสหรือเปล่า นี่ค่ะแบบนี้นะคะ ยังคงความชุ่มชื้น ตอนแรกนะคะ ยายได้มาก็ดูแลรักษาเขาอย่างดี ใส่ในถุงอบอยู่ประมาณสองอาทิตย์ อันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์ และเพื่อให้คนที่เดินตามหลังมาได้ทราบวิธีการดูแลแล้วก็จะได้ใบเร็วๆ ซึ่งอาจเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ของยายคนเดียวนะคะ แต่จากผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นอาจจะแตกต่างกันหรือคล้ายๆกัน อันนี้ยายก็ไม่สามารถทราบได้ ก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาของแต่ละคน การสังเกตของแต่ละคนนะคะ ส่วนยาย ยายทดสอบนำ เขาเรียกอะไรนี่ หลักนะคะ หลักที่ทำจากกาบมะพร้าวนะคะ อ่า เส้นใยของกาบมะพร้าวที่มัดมัดรวมกันแล้วก็เป็นหลัก เพื่อให้ต้นเงินไหลมาด่างขาวของยายเกาะขึ้นไปนะคะ เพื่อล่อ ล่อนะคะ ล่อให้ราก รากอากาศของเขางอกออกมาอย่างเร็วนะคะ อันนี้ถามว่าใช้ได้ไหม ก็สามารถใช้ได้ วิธีการนี้นะคะ หลังจากที่ยายนำเสาหรือว่านำหลักตรงนี้มาวางแล้วก็ใช้ต้นเงินไหลมาด่างขาวมาล่อรากเขาตรงนี้ ใช้เวลาอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะ สองหรือสามอาทิตย์ประมาณนี้ละค่ะ ไม่ได้จดสถิติไว้แต่ว่าประมาณนั้นจริงๆนะคะ เขาก็งอก แบบนี้ขึ้นมาเลยเห็นชัดไหมคะ เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีรากอากาศ เห็นไม่ชัด มีรากอากาศแบบนี้นะคะ งอกออกมาเพราะเขาจะเหมือนกับถ้าเป็นภาษาที่บ้านยายก็จะเรียกว่าเขาจะยื่นมือมาเกาะตรงนี้ อ่า เพื่อให้เขาจะได้ อ่า แตกยอดขึ้นไปยาวขึ้นไปตามที่ยายตั้งหลักไว้ให้เขานะคะ สังเกตดูต้นนี้ก็ได้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นส่วนยอด นี่ไงคะ เห็นไหม นี่ดูกันชัดๆ เป็นรากอากาศที่งอกออกมา ถามว่าเร็วไหม ยายยอมรับว่าเร็วนะคะ ประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์นะคะ เขาก็งอกออกมา แล้วตั้งแต่รับน้องมาอยู่ในการดูแลนะคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเลย เพราะว่า ตอนที่ตัดข้อชำก็คือมีส่วนผสมของปุ๋ยสูตรเสมอ หรือปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม สิบสาม ผสมลงไปแล้ว ตัวนี้ อ่า ดูชัดๆค่ะ ซึ่งปุ๋ยตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยเย็นแล้วก็จะละลายช้าๆ เพื่อให้ต้นพืช รากของพืชนะคะ ดูดไปใช้ประโยชน์เพื่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบ บำรุงสี บำรุงต้นของใบให้แข็งแรงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ เราถึงจะเติมครั้งหนึ่ง แล้วอีกวิธีการหนึ่งที่อันนี้ยายก็ศึกษามานะคะ แล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าอยากให้ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ อ่า แตกยอดเร็วนะคะ แทงยอดขึ้นมาเร็ว แล้วก็ราก รากที่อยู่ข้างใน อ่า อยู่ในกระถางนี้นะคะ ออกมาเร็วนะคะ เพื่อจะได้ต้นที่แข็งแรง ก็ให้ทำการล่อราก การล่อรากก็จะมีหลายวิธี ส่วนยายใช้วิธีการที่เขาแนะนำ เขาบอกว่าให้ใช้ อ่า อะไรนะ กระถางหรือวัสดุอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถรองน้ำได้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแบบนี้ ใส่น้ำไม่เยอะนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางเขาลงไป ใช้วิธีการเดียวกันกับการที่เราป้องกันบอนทิ้งใบนะคะ แล้วก็วางกระถางลงไปลักษณะนี้ง่ายๆเลยค่ะ ถามว่าไม้ด่างชนิดนี้ดูแลยากไหม โดนแดดได้ไหม ยายขอตอบว่าโดนแดดได้นะคะ อยู่ด้านนอกได้ อันนี้ยายก็เอาไว้ไม่มีโรงเรือนนะคะ อยู่ด้านนอก ไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มไม้ด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าเขาจะโดนแดดเฉพาะช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายๆนะคะ จะไม่เจอแดดในมุมนี้ เพราะช่วงบ่ายแดดจะทำให้ใบของเขาไหม้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าใบในส่วนสีขาวนี้ เขาไม่มีสีเขียวเพื่อสังเคราะห์แสง เขาก็จะค่อนข้างอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง อ่า ดูอากาศ ดูแสง แล้วก็ดูปุ๋ยด้วยนะคะว่า อ่า ความเหมาะสมอยู่ตรงไหน ต้นไม้ชอบแบบใดนะคะ อ่า มาพูดเรื่องนี้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ยายจะยกให้ดูนะคะว่า หลังจากที่ยายใช้วิธีการนี้แล้ว นี่ค่ะ มองเห็นไหมคะ รากเขาเดินเร็วมากๆเลย รากเขาจะเดินเร็วนะคะ อันนี้เป็นรากเดิม เป็นรากเดิม เป็นซึ่งเป็นรากอากาศที่ติดต้นมานะคะ ส่วนนี้นะคะ เห็นชัดๆ เป็นรากใหม่นะคะ กล้องก็ปรับไปปรับมานะคะ ด้วยสภาพอากาศ อันนี้เป็นรากใหม่ที่เขางอกออกมา เห็นไหมคะ นี่เป็นรากใหม่เลยนะคะ เขากำลัง นี่ค่ะ แล้วด้านล่างนะคะ นี่ นี่เป็นรากใหม่ที่เขางอกออกมา เห็นด้านปลายรากไหมคะ เป็นสีเขียวอ่อนๆ อ้าว ให้ดูชัดๆค่ะ อันนี้เป็นรากที่เขางอกออกมาจากกระถาง ส่วนรากสีน้ำตาลที่มองเห็นเป็นรากเดิมนะคะ อันนี้เป็นรากใหม่ เขางอกเร็วมากๆ แล้วเขาเจริญเติบโตเร็วมากๆ สังเกตได้จาก ยายรับน้องเขามาไว้ที่บ้าน ยังไม่ถึง ถึงเดือนมั้งคะ ตอนแรกก็จะเป็นที่ยายตัดออกมานะคะ จะเป็นใบเดียวแบบนี้ ลักษณะใบเดียวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็กำลังที่จะงอกออกมาใหม่ หลังจากนั้นที่ยายทำวิธีการนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เขางอกออกมาอย่างเร็วนะคะ แล้วก็สวยด้วย และด้วยสภาพใบที่เป็นแบบนี้ ใบแรกนะคะ เหมือนกับฮับฮาบหน่อย แล้วใบที่สองก็จะออกมาเป็นเช่นนี้เหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งมองยิ่งสวยนะคะ ใครเห็นก็คงเหมือนยายนะคะ วงการนี้เป็นวงการต้นไม้ที่เข้ามาแล้วออกยากจริงๆ เพราะว่าชื่นชมต้นไม้อยู่กับต้นไม้ทั้งวันเช้ายันเย็นนะคะ นี่ต้นนี้ก็กำลังออกมารากเขาเห็นไหมคะ งอกออกมาเยอะเลย ใช้วิธีการนี้ต้นไม้ก็จะงอกรากเร็วนะคะ เป็นวิธีการล่อรากที่ยายนำมาใช้ เห็นไหมคะ ทุกกระถางก็จะเป็นแบบนี้ ใบนี้กำลังสวยเลยล่ะค่ะ ไม่แน่ใจว่าลายนี้เขาเรียกวากิวหรือเปล่า หรือว่าเขาเรียกว่ายังไงใครทราบคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพราะยายก็เป็นคนเลี้ยงมือใหม่ เป็นคนหลงไหลต้นไม้มือใหม่เช่นกันนะคะ อันนี้ให้ดูสวยๆ แต่ละต้นนะคะ นี่กำลังงอกออกมาเชียวละค่ะ ข้างๆนะคะ เห็นไหมรากเยอะเลย ใช้วิธีการเดียวกัน แล้วยายขอบอกว่า ทุกต้นที่ยายปักชำครั้งแรก ก็คือมีแค่กิ่งเดียว มีแค่ก้านเดียว แต่ตอนนี้ทุกกิ่งทุกก้านนะคะ กำลังมีอยู่ที่สองต้น เห็นไหมคะ นี่ไง เป็นวิธีการ ที่ ใช้วิธีการสังเกตและวิธีการที่ศึกษามานะคะ ผิดถูกก็ ไม่รู้ ไม่น่าจะมีผิดมีถูกสำหรับประสบการณ์ของแต่ละคน แตกต่างกันออกไป ใครเห็นว่าที่ยายทำวิธีการนี้ยังช้าอยู่ในการที่จะ ให้ต้นเงินไหลมาด่างขาว แตกใบออกมายังช้าอยู่ ช่วยบอกวิธีการที่เร็วกว่านี้ ช่วยคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของยายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ กับสาระที่ยายนำมาฝากทุกท่านวันนี้ ยายขอขอบคุณและสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ